สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า คำวินิจฉัย ที่ไม่ใช่คำวินิจฉัย ประธานกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมือง โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อให้พิจารณายุบพรรคประชาธิปัตย์ เนื่องจากกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ฐานนำเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองจำนวน ยี่สิบเก้า ล้านบาท ไปใช้โดยผิดวัตถุประสงค์ พร้อมกันนั้นก็ขอให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคทั้งสองชุดมีกำหนด ห้า ปีด้วย การดำเนินการของนายทะเบียนพรรคการเมืองดังกล่าวเป็นไปตามมาตรา เก้าสิบสาม วรรคสอง ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ที่บัญญัติว่า เมื่อปรากฏต่อนายทะเบียนว่าพรรคการเมืองใดมีเหตุตามวรรคหนึ่ง ซึ่งก็คือไม่ได้ใช้จ่ายเงินสนับสนุนให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ให้นายทะเบียนโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ความปรากฏต่อนายทะเบียน ทั้งนี้โดยที่นายทะเบียนพรรคการเมืองตีความกฎหมายข้อนี้ว่า วันที่ความปรากฏต่อนายทะเบียน คือวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง มีมติให้ความเห็นชอบให้นายทะเบียนยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ ไม่ใช่วันที่นายทะเบียนรับเรื่อง ดังนั้นวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงยังอยู่ในกำหนด สิบห้า วันตามมาตรา เก้าสิบสาม วรรคสอง ดังกล่าว แต่เมื่อดูจากคำแถลงของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นวันแถลงปิดคดี ศาลรัฐธรรมนูญกลับเห็นว่า วันที่ความปรากฏต่อนายทะเบียนนั้นเป็นวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเป็นวันที่นายทะเบียนพรรคการเมืองรับเรื่อง ดังนั้นจึงมีมติด้วยคะแนนเสียง สี่ต่อสอง ให้ยกคำร้องไปเลย โดยไม่ต้องพิจารณาวินิจฉัยในประเด็นที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้กระทำความผิด ฐานนำเงินสนับสนุนจำนวน ยี่สิบเก้า ล้านบาทไปใช้วัตถุประสงค์ ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์จริงหรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างจากนายทะเบียนพรรคการเมืองต่อความหมายของคำว่า วันที่ความปรากฏต่อนายทะเบียนได้ โดยอาจไม่ต้องคำนึงถึงความเป็นจริงว่า เป็นไปไม่ได้ที่นายทะเบียนพรรคการเมืองจะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเลย โดยไม่ต้องรอความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อให้ทันภายในกำหนด สิบห้า วันดังกล่าว และก็เป็นไปไม่ได้เช่นกันที่กำหนดระยะเวลาภายในกำหนด สิบห้า วันนั้น จะหมายรวมถึงขั้นตอน และระยะเวลาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งต้องใช้ในการพิจารณาเรื่องและสำนวนก่อนที่จะให้ความเห็นชอบด้วย ขณะเดียวกัน สาธารณชนซึ่งรอฟังคำตัดสินอยู่ทั่วประเทศ ก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยข้องใจเช่นกันว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญ ถือเอาความเห็นต่างในเรื่องกำหนดระยะเวลา หรือที่ใครจะเรียกว่าอายุความก็แล้วแต่นั้นหรือการที่ กกต.บกพร่องเพราะทำผิดขั้นตอนทางกฎหมาย มาเป็นเหตุให้ศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องไปเลย โดยมิพรรคต้องพิจารณาประเด็นคำร้องที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ ได้นำเงินสนับสนุนจำนวน ยี่สิบเก้า ล้านบาทจากกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองไปใช้วัดผิดวัตถุประสงค์ตามข้อกล่าวหา นั้น ถูกต้องและเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองหรือไม่ ท่านผู้ชมที่เคารพ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนั้น ถือเป็นกฎหมายมหาชน ซึ่งแตกต่างจากกฎหมายเอกชนตรงที่ว่า กฎหมายมหาชนนั้นเป็นไปเพื่อรักษาประโยชน์ของมหาชน หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าประโยชน์สาธารณะ ในขณะที่กฎหมายเอกชนนั้นเป็นไปเพื่อปกป้องสิทธิของปัจเจกบุคคล เรื่องอายุความในการฟ้องร้องดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญา และประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งเป็นกฎหมายเอกชนนั้น อาจมีความสำคัญ ที่ศาลยุติธรรมต้องใช้เป็นบรรทัดฐานในการยกคำร้อง หรือไม่ยกคำร้องเพื่อประโยชน์ของผู้ตกเป็นจำเลยได้ แต่การที่ศาลรัฐธรรมนูญนำเอาเรื่องอายุความมาใช้ในกฎหมายมหาชน แล้วอ้างเป็นเหตุให้ต้องยกประโยชน์ให้แก่ผู้ถูกร้อง โดยไม่ต้องพิจารณาว่าผู้ถูกร้องได้กระทำผิดจริงหรือไม่ทั้งๆ ทที่กระบวนการไต่สวนและการพิจารณาได้ดำเนินการมาจนครบถ้วนกระบวนความ และสำเร็จเสร็จสิ้นหมดแล้วนั้น จะถือว่าศาลรัฐธรรมนูญได้ปฏิบัติหน้าที่ครบถ้วนตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแล้วเห็นจะไม่ได้ อีกประการหนึ่ง รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบหก วรรคสี่ บัญญัติไว้ชัดเจนว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ อย่างน้อยต้องประกอบด้วยความเป็นมาหรือคำกล่าวหา สรุปข้อเท็จจริงที่ได้มาจากการพิจารณา เหตุผลในการวินิจฉัยในปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย และบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ยกขึ้นอ้างอิง ซึ่งถ้าย้อนไปดูคำแถลงของศาลรัฐธรรมนูญโดยสรุปที่ว่าเนื่องจากผู้ร้องคือนายทะเบียนพรรคการเมือง ได้ยื่นคำร้องเมื่อพ้นระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนด จึงเป็นคำร้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติด้วยคะแนนเสียง สี่ต่อสอง ให้ยกคำร้อง โดยไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยในประเด็นอื่นๆแล้ว ก็จะเห็นว่าคำแถลงดังกล่าวนั้น ไม่มีลักษณะที่เข้าองค์ประกอบของคำวินิจฉัย ตามมาตรา สองร้อยสิบหก วรรคสี่ข้างต้นเลยแม้แต่ส่วนเดียว ในประการที่หนึ่งนั้นถ้าจะถามว่า มีความเป็นมาหรือคำกล่าวหาปรากฏในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนั้นหรือไม่ คำตอบก็คือไม่มี ประการที่สอง ถ้าจะถามว่า มีสรุปข้อเท็จจริงที่ได้มาจากการพิจารณาปรากฏในคำวินิจฉัยหรือไม่ คำตอบก็คือไม่มี และประการที่สาม ถ้าจะถามว่ามีเหตุผลในการวินิจฉัยในปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายปรากฏในคำวินิจฉัยนั้นหรือไม่ คำตอบก็คือไม่มีเช่นเดียวกัน ดังนั้นในเมื่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่ปรากฏว่ามีส่วนใดเลยที่เป็นองค์ประกอบตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา สองร้อยสิบหก วรรคสี่ของรัฐธรรมนูญ จึงไม่อาจถือได้ว่าคำแถลงดังกล่าวเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อไม่ใช่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จึงไม่ถือเป็นที่สิ้นสิทธิ์สิ้นสุดเด็ดขาดและผูกพันทุกองค์กร ตามมาตรา สองร้อยสิบหก วรรคห้าของรัฐธรรมนูญ และดังนั้น การที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยกคำร้องในประเด็นอื่นๆจึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า คำวินิจฉัยที่ไม่ใช่คำวินิจฉัย ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ